มีครูเขาแนะนำ ให้ไปลองฝึกวาดภาพครับผมก็ไปลองฝึกแล้วก็ครูเขาก็จับผมไปประกวดวาดภาพแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชั้น ประถมศึกษาครับก็ วาดแล้วก็ไปแข่งแล้วก็ได้เหรียญทองมาเรื่อยๆครับผม แล้วก็แข่งขันมาเรื่อยๆจน ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ครับ ก็ได้เหรียญทองมาเรื่อยๆครับผม แล้วก็ พอจบก็ ช่วงโควิดนะครับก็ที่บ้านก็ไม่มีรายได้ครับก็เลย ฝึกวาดภาพด้วยตัวเองครับผม แล้วก็ได้ หารายได้เข้าครอบครัวผม แล้วก็ผมวาดมาตั้งแต่ เด็กๆครับผมก็รู้สึกชอบครับผมในเรื่องศิลปะครับผมเพราะว่า วาดแล้วมันรู้สึกผมรู้สึกว่าอย่างไงครับคือมัน ให้ผมรู้สึกใจเย็นแล้วก็มี ความคิดที่แบบว่าสร้างสรรค์ครับผม แล้วก็ ทำให้ผมอารมณ์ดีด้วยครับเวลาเห็นภาพที่ผมวาดออกมานะครับ นั่นแหละผมก็เริ่มรู้สึกชอบในงานศิลปะผมแล้วก็ได้เห็นภาพวาดของอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ก็รู้สึกว่าก็อยากพัฒนาฝีมือไปถึงระดับนั้นครับผม
ครับก็สั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วมีผลงานไหนที่เป็นความภูมิใจที่สุดครับ
ใช่ครับ
ความภูมิใจที่สุดผลงานไหน
ผลงานที่ภูมิใจที่สุดครับก็จริงผมก็ภูมิใจในผลงานของผมทุกผลงานเลยครับ
ครับผม
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับผม ก็ยังทำตัวไม่ค่อยถูกครับแต่ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ เข้าร่วมคณะสถาปัตย์ครับ
ครับมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับพอมาเห็นสภาพแวดล้อมที่นี่แล้วนะครับต้องมาปรับตัวเยอะเลยเนาะเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ ที่นี่ก็ดูแลดีมากครับผม ไม่ว่าจะเป็นอำนวยเรื่องความสะดวกเรื่องเข้าห้องน้ำ ที่อยู่อาศัยนะครับก็เขาดูแลดีมากครับผมก็แทบไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเพราะว่า เขาดูแลอำนวยความสะดวกผม ทุกอย่างครับผม ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขาที่ ช่วยเหลือแล้วก็ดูแลผมแล้วก็เขา ปรับในการแบบว่าใช้ชีวิต เรื่องทุกอย่างนะครับอำนวยความสะดวกผมทุกอย่างครับผม
มีการไปดูหอพักแล้วด้วยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับผมก็ ดีครับผมเขา ให้ผมแนะนำว่าแบบว่าควรจะติดอันนี้ตรงนี้ไหม เวลาใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเวลาใส่เสื้อผ้าเงี้ยครับ ต้องใช้อุปกรณ์อันไหนไหมเขาก็จะติดให้แล้วก็จะปรับ พวกกลอนประตูแล้วก็พวกไอ้ที่เปิดฝักบัวแล้วก็ฝักบัวปรับต่ำลงมาให้กับใช้เท้าครับผมก็ เขาปรับให้ผมทุกอย่างเลยครับ ก็อยากจะศึกษาแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ความรู้ให้ได้มากที่สุดครับผม เพื่อผม อยากจะเอาไปต่อยอดในการ ทำอาชีพครับผมในด้านศิลปะนะครับ
อยากจะให้ฝากทิ้งท้ายเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องๆเนาะที่ติดตาม ชมคลิปนี้อยู่ครับ
อยากจะฝากถึง ทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานผมนะครับก็ ขอฝากทุกท่านนะครับติดตามผลงานผมเรื่อยๆครับผมผมจะพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆครับผม แล้วก็รอชมผลงานใหม่ๆผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้นนะครับผมว่า ก็ขอฝากขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผมนะครับก็ ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ สู้ครับผม เดี๋ยวผมก็จะพัฒนาฝีมือแล้วก็ ผลักดันตัวเองให้แบบว่าเป็นนักวาดภาพนะครับผมก็ ขอฝากทุกท่านด้วยครับ
ครับฝากทิ้งท้ายครับ
ก็ฝากติดตามเพจ Facebook นะครับผมวันธนะคำอินน้องทามนะครับผมเพจ Facebook นะครับก็เพจผมก็จะมีผู้ติดตามอยู่ 50,000 คนครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่นั่นได้ครับผมแล้วก็ใครสนใจอยากจะแบบว่า สั่งสินค้าหรือว่าอยากจะให้ผมวาดภาพให้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางนั้นก็ได้ครับหรือว่าจะโทรติดต่อเบอร์โทรคุณแม่ก็ได้ครับผมก็เบอร์ก็ 082-164-5911 ครับผม ครับผมก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับผมชื่อว่า Armlead Painter นะครับภาษาอังกฤษนะครับผม
ครับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ศิลปะและการออกแบบเนี่ยก็เป็นคณะที่รับนโยบายของมหาวิทยาลัยนะในเรื่องของ SDG คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนคือเรามองเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนะครับของเยาวชนแล้วก็กลุ่มคนทุกที่หลากหลายนะครับเพื่อที่ให้สามารถที่จะมาต่อยอดในเรื่องของความรู้ความสามารถในเรื่องของการเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องทามเองเนี่ยมีทักษะความรู้ความสามารถทางด้านทัศนศิลป์นะซึ่งก็ได้ผ่านกระบวนการของอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรอาจารย์ประจำหลักสูตรเนี่ยได้ช่วยกันมาพิจารณาแล้วก็เห็นว่ามีความสามารถที่จะศึกษาเล่าเรียนในระดับอุดมศึกษาได้ นะครับแล้วก็โดยส่วนของคณะเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้พิการนะครับไม่ว่าจะเป็นทางขานะครับหรือทางแขนอันนี้ก็ทางคณะเห็นว่าเรามีอาจารย์นะที่มีความรู้ความสามารถทั้งในแง่ของการออกแบบ Universal Design คือในเรื่องของการจัดเตรียมเรื่องครุภัณฑ์ทางการศึกษาอาคารสถานที่หรือแม้กระทั่งกิจกรรมสำหรับการเรียนการสอนมีการปรับนะครับ ครุภัณฑ์ต่างๆให้เอื้อกับสรีระนะครับสัดส่วนที่เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันของนิสิตนะแล้วก็ในรูปแบบของกิจกรรมการเรียนการสอนเนื้อหาก็จะปรับให้เหมาะสมนะกับกลุ่มคนที่มีลักษณะเฉพาะพิเศษลักษณะนี้ครับ คือนอกจากเราจะทำงานร่วมกับส่วนกลางนะครับกองกิจการนิสิตนะแล้วก็ในส่วนของคณะเองสำนักงานเลขานะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่และอาจารย์เนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมในแง่ของ ห้องน้ำใช่ไหมครับที่สำหรับคนพิการโดยเฉพาะแล้วมีเรื่องของการปรับพวกมือจับพวก การปรับเอนระดับอะไรต่างๆพวกนี้ก็คิดว่าอันนี้น่าจะทำให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยความรู้สึกว่าสบายไม่แตกต่างจากคนอื่นแล้วก็คิดว่าอันหนึ่งที่ทางคณะจะต้องเตรียมก็คือเรื่องของการปรับตัวนะให้กับเด็กที่เรียนอยู่ในรุ่นเดียวกันเนี่ยก็คงต้องมีเรื่องของการจัดกิจกรรมเสริมนะครับนี่ก็น่าจะเหมาะกับนิสิตครับ ครับทิศทางของการดำเนินการของคณะเนี่ยเนื่องจากว่ามันเหมือนกับของเราเนี่ยเป็นเรื่องของการวิจัยด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับ พฤติกรรมการใช้งานที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้าน Product Design ใช่ไหมแล้วก็บวกกับในเรื่องของการจัดหลักสูตรนะครับที่เหมาะกับ คนพิการในทุกช่วงวัยนะครับในทุกรูปแบบในอนาคตนะครับ ครับผม